That I'm here, I'm here. Come when you want, you know.
ความรักแบบไร้เงื่อนไข หากคนเราหยุดการตั้งเงื่อนไข แต่ไม่ไร้ซึ่งความหวัง เพราะความรู้สึกและหัวใจของแต่ละคน เราไม่สามารถไปบังคับหรือคาดหวัง ให้เป็นไปอย่างที่ใจเราต้องการให้เป็นได้ ให้ความรักและความรู้สึกดีๆไปกับใครไป แม้สุดท้ายเขาจะรับหรือไม่ แต่เราก็จะไม่รู้สึกเจ็บ เสียใจ หรือผิดหวัง ตรงกันข้าม อาจจะทำให้เรามีความสุขที่สุด เพราะอย่างน้อย เราก็ได้รู้ว่า เรารักเป็น และรักอย่างไร้เงื่อนไข และท้ายที่สุด คนที่ยิ้มกว้างที่สุด ก็คือตัวเราเอง รักบริสุทธิ์คือความรักที่ไร้เงื่อนไข นำไปสู่การเกิดเป็นความเข้าใจ ไม่มีการมาและการจากไป ไม่ครอบครอง ไม่คาดหวัง นำไปสู่การให้อภัย หมายถึงการยอมรับอย่างสมบูรณ์ และเป็นความมั่นคง ในการแสดงออก ไม่พึ่งพาสถานการณ์ภายนอก เงื่อนไข หรือช่วงเวลาที่แน่นอน ความรักที่ไร้เงื่อนไข ความสำคัญนั้น อยู่บนความจริงที่ว่ามันไม่สามารถถูกทำลายได้ ความรักที่ไม่มีเงื่อนไข ไม่ต้องการ ไม่จำกัด และไม่ได้ตั้งเงื่อนไข มันตรงข้ามกับความเห็นแก่ตัว เมื่อจิตวิญญาณของเรารักอย่างไร้เงื่อนไข จะอยู่ในอารมณ์ที่ลื่นไหลและสงบ ปราศจากความยึดติด หรือแม้แต่ความเห็นส่วนตัว กลายเป็นความปรารถนาดีต่อมนุษย์ด้วยกัน ตลอดจนสรรพชีวิต และทุกสรรพสิ่ง เมื่อนั้น ความรักไม่คับแคบ ไม่เพียงแค่ที่ตาเห็น แต่เป็นที่ใจสัมผัส ไร้อัตตาตัวตน แสงอาทิตย์ไม่เคยเลือกว่าจะส่องแสงให้ใคร สายลมไม่เคยเลือกว่าจะพัดหรือไม่พัดในตอนไหน ฝนไม่เคยเลือกว่าจะตกแค่จุดใด รักไร้เงื่อนไข จึงไม่ใช่เฉพาะตน
That I'm here, I'm here. Come when you want, you know always pray, always pray.